ครั
สวัสดีครับ มาแต่เช้าเลยวันนี้ ตามที่สัญญาไว้
สัญญาอะไรครับ
วันนี้เรามีนัดจะไปดูโรงเรียนปลอดกัญชา
อ๋อ
เจ็ดโมงเช้าเฮ้ยแต่โรงเรียนมันอยู่แถวดินแดงสองนะ
เอ้านั่งมอเตอร์ไซค์ไปไหมครับอาจารย์
ไม่เอาก็เลยคิดว่าเฮ้ยไหนๆก็จะออกกำลังกายแล้วก็จะวิ่งไปที่ดินแดงสองนี้เรามีเพื่อนร่วมทางอีกคนครับ
สวัสดีค่ะ
คุณก๊อฟครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ป่ะคุณก๊อฟนะ
ก๊อฟครับถูกแล้ว
เป็นเช้าๆแล้วเบลอคุณก๊อฟปตทนะครับแอดไหวไหมแต่วันนี้ผมเอาตังค์มาด้วย
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวถ้าแอดไม่ไหวก็ให้จ้างมอเตอร์ไซค์จ้างขึ้นนะมีตังค์ไหมไม่ต้องห่วงมีตังค์ติดตัวมาเอาแอดเอาร้องเพลงหน่อยเว้ย
เอาแต่เช้าเลยนะฮะ
ได้สวัสดีวันพฤหัส
แต่ ส่องฟ้าเป็นสัญญาของวันใหม่ลองไงต่อ
ยังไม่มีแดดเดี๋ยวเอานี่ดีกว่าเพลงประจำตัวเราไงตราบใดที่สัญญาณชีพยังมี ฉันยังมีแรง
หากมีวันท้อ
ถึงข้าวอ่อนแรงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
เพื่อคนที่รัก
เพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไหว
ตั้งเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคง
ต้องไปต่อไป ครับโอ้ร้านกาแฟเปิดเช้านะอ่าชีวิตเริ่มต้นแล้วเห็นไหมมีคนบอกว่าทำไมผมขยันทำไมทำงานหนักคนอื่นเข้าไปเรามีเพื่อนมาร่วมวิ่งไหม
สวัสดีครับ
เอาแอดดูหน่อยครับพอดีอะไร
วันนี้อยากจะทำโปรเจกต์ปอโทครับสัมภาษณ์อาจารย์สักหนึ่งนาทีหลังจากวิ่งเสร็จก่อนก็ได้ครับ
เฮ้ยผมไปยาวนะ
ได้ครับ
โอเคเอาไป ถ้าถ้าวิ่งครบเดี๋ยวให้สัมภาษณ์
ได้ครับขอบคุณครับ
เรามี
เรียกว่ามีข้อต่อรองตรงกันที่
แล้วจะกลับยังไงอะผมผมไม่ได้วิ่งกลับนะ
ได้ครับอาจารย์ครับกลับได้ครับ
เฮ้ยเราจะสัมภาษณ์เลยครับสัมภาษณ์เลยก็ได้เอา
ไม่เป็นไรครับอาจารย์
เกรงใจ
ไม่เสียเวลาครับ
เกรงใจเสียเวลาเขาเดี๋ยว
เกรงใจอาจารย์มากกว่าครับ
สัมภาษณ์นาทีเดียว
เลยไหมคะ
สัมภาษณ์เลยก็ได้ครับ
เอาดิอ่ะจะได้หมดภาระไปก่อนอ่าเรื่องอะไรหนึ่งนาทีป่ะหรือสัมภาษณ์ยาว
หนึ่งนาทีเองครับไม่มีอะไรครับอาจารย์จะถามเรื่อง
โอเค
growth mindset ครับ
อ๋อโอเค
อ่าอาอาจารย์มี growth mindset ชัดเจนมากเลยครับอาจารย์เลยอยากรู้ว่าอาจารย์มีวิธีคิดวิธีการทำงานแบบ growth mindset การทำงานยังไงครับ
โอเคคำว่า growth mindset คือว่าเชื่อว่าทุกอย่างมันสามารถปรับปรุงได้นะครับถ้าเกิดเป็น fixed mindset เนี่ยเชื่อว่าทุกอย่างขึ้นกับสมองขึ้นกับความเก่งเรา ถ้าเราเชื่ออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะไม่มีการพัฒนาตัวเองงั้นผมว่าการที่จะมี growth mindset ได้ผมว่าอันแรกเลยต้องแบบเหมือนกับอ่อนน้อมถ่อมตนอ่ะคืออย่าไปคิดว่าตัวเองเก่งมาก คิดว่าทุกอย่างสามารถปรับปรุงได้
ครับ
แต่ผมว่าการมีระเบียบวินัยเป็นตัวหนึ่งในการช่วย growth mindset เช่นเราออกกำลังกายอย่างเงี้ยเราทำสม่ำเสมอเราเชื่อว่าออกกำลังกายแล้วสุขภาพเราจะดีขึ้นได้ จิตใจเราจะดีขึ้นได้นะหรือว่าเราอ่านหนังสือเยอะๆก็ทำให้เรามี growth mindset คือเราเชื่อว่าเราหาความรู้เพิ่มเติมได้
ครับผม
แต่ว่ามันต้องเริ่มจากตัวเราเริ่มจากระเบียบวินัยเริ่มจากความอยากรู้อยากเห็น
ครับ
ความอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
อันนี้แหละทำให้เราขวนขวายในการหาความรู้เพิ่ม
ใช่ครับ
ในการ growth mindset แต่เมื่อไรก็ตามเนี่ยเช่นเราไปเชื่อความเชื่อว่าโอ๊ยวาสนาฉันไม่ดีหรอกโอ้ยฉันมันโง่หรือว่าโอ้ยกูเก่ง ถ้าไปคิดตรงเนี้ยอันนี้คือการไปอยู่ fixed mindset ละ
ครับผม
แล้วพอเราเป็น fixed mindset ปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกขี้อิจฉาเฮ้ยคือตอนเด็กๆผมผมก็เป็น
ครับ
fixed mindset นะตอนเด็กเรารู้สึกเฮ้ยเราเก่งแต่พอเราเก่งปุ๊บเนี่ยพอเราพลาดอะไรไปทีเราจะแบบ
ครับผม
fail เลยอ่ะโอ้โหกูไม่เก่งจริงเปล่าวะเห็นคนอื่นดีกับเราเราอิจฉาเขาอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราถ้าเราเป็นนั่นคือ fixed mindset แต่เราเป็น growth mindset เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นเก่งทำยังไงให้เรา เก่งเหมือนเขาได้ก็ต้องขวนขวายหาความรู้เพิ่มผมว่าเรื่องเรื่อง
ครับ
growth mindset เป็นเรื่องสำคัญทั้งชีวิตหน้าที่การงานครอบครัวครับ
ครับผม ครับ
แค่นี้เอง
เออแล้วอาจารย์มีคำแนะนำเรื่อง growth mindset สำหรับยุคคนยุคใหม่ยังไงบ้างครับ
คนยุคใหม่เนี่ยผมว่าข้อผมว่าโชคดีคือว่าเรามีความรู้ที่สามารถหาได้เยอะแยะใช่ไหมสมัยก่อนเราไม่มี
ครับ
Google ไม่มีการหาข้อมูลอ่ะก็ไปอยู่ในหนังสือเพราะฉะนั้นการจะพัฒนาตัวเองยาก
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตจากนอกห้องเรียนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าเราอยู่ในจังหวะที่ดี
ครับ ครับ
นั้นสำคัญคือว่า ผมว่าผมชอบพูดว่าอย่าต้องเอ๊ะบ้างอย่าอืออย่างเดียว
อ่าครับ
มีอะไรปุ๊บต้องเฮ้ยใช่เปล่าวะอยากรู้อยากเห็นน่ะนะเหมือนว่าเออคือพูดง่ายๆผมเคยเด็กถามเด็กคนนึงบอกคือโทษนะต้องต้องเสือกอ่ะ
ครับ
คือคุณอยากรู้คุณเห็นปุ๊บคุณต้องเฮ้ยอยากรู้ว่ามันคืออะไรวะอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมเราเราวิ่งผ่านสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมัสยิดกับสุเหร่าต่างยังไง
อ่า
อ่า
ครับ
นี่ถ้าเกิดเราไม่ถามปุ๊บมันก็จะเก็บไว้อย่างนี้ไปตลอดเราถามปุ๊บก็มีคนมาช่วยตอบให้เรา
ครับผม ครับ
ผมว่าอย่างเงี้ยคือการสร้าง growth mindset คือสงสัยถามไม่รู้ถามอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ทำให้เรามีความรู้มากขึ้นโอเค
ได้ครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะอ้าวโทรมาหน่อย ขอบคุณนะครับโอเคโชคดีป่ะไปพักผ่อนได้แล้ว
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะปกติวิ่งไหมเนี่ย
จานรถยนต์
วิ่งครับอาจารย์ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวนะเติมพลังให้ก่อน
พอบอกตอนแรกผมว่าไปสัมภาษณ์ตอนจบแอดโอ้โหตาละห้อยเลย เอาไปกินโอ้นี่เก็บใต้ติ่งไปต้มยาได้เออ
ต้มยาพวกฟอกไตฟอกไต
กินแก้อะไรนะ ฟอกไตโอ้อยู่แถวไหนอ้ยู่ตรงไหนต้นไต้ติ่ง
โอ
ตรงร้านกาแฟ
อ๋อมีเขามันเกิดเองใช่ไหมโอ้ดีแล้วไม่สบายเหรอหรือเป็นไร
ใช่ น้องแฟนเขาฟอกไต
น้องไปฟอกไตเก็บต้อยติ่ง
และตัวแฟนก็ฟอกไต
ไปต้มยาเนี่ยผมว่าจริงแล้วพื้นที่ในกรุงเทพถ้าว่างเนี่ยปลูกไม้พวกเนี้ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้
สมุนไพร เขาบอกว่ามันดีอะค่ะ
อืม
เออโอเคสบายดีนะ เรียกว่า ข้ามถนนต้องยกมือไหว้รถเออ
น่าเอ็นดูนะครับคุณผู้ชมครับ
มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ คือหลายครั้งเราเห็นนะเราจอดให้คนข้ามคนข้ามยกมือไหว้เรา คือมันกลับตาลปัตรเปล่า
อืม
มันต้องให้สิทธิ์คนเดินถนนจอดไง ระวังครับ
รถเร็วรถเร็ว โอ้โห คุณผู้ชมครับ
สวัสดีพี่วิน ต้องขออนุญาตพาไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะ เจ้าของตึกพาเจ้าของตึกไปดูหน่อย
ประชาชน
พาไปเจ้าของตึก
เอาเข้าทางไหนต้าน
นี่ เฮ้ยแล้วไอ้น้องอีกคนน่ะไอ้ที่ตีรันน่ะ
แอดมิน กะแยกแยกกลับไปแล้วครับ
ไปเลยเอ้ยไม่ใช่คนอีกคนน่ะ
ใช่พี่
ครับ
อะไรกลับไปแล้วโอ้โหตัดผมทะล่อเลย
ไม่มีห้องแยกซ้ายขวาแยกห้องรองผู้ว่าเนี่ยแต่มันก็ใช้พื้นที่เปลืองเหมือนนะดูดิตรงนี้มันได้กั้นเป็นออฟฟิศได้
มันก็กว้างขวางมากเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมต้าน
อย่าคอมเมนต์
อ๋อจะคอมเมนต์นะ
เออคุณก็บอกให้เห็นว่าสภาพอาจจะกั้นห้องเพิ่มได้อะไรนะ
อืม
ว่า
กันห้องเพิ่มได้ด้วย
แต่กระบวนการก็มีนี่คือแดงสองนะครับ
อืม สวยมากนะครับคุณผู้ชม
ก็จะเห็น
อ่าเรียนเชิญเจ้าของ
ขออนุญาต
ได้เลยครับได้เลยครับ
ห้องเข้าก่อนครับ เรียนเชิญครับอ่านี่คือ
เมือง แต่แต่แต่มันก็มีเมฆฝนนะทำไมไม่มีเมฆนะ เออเราก็เห็นอ่าวิภาวดียังพอได้นะครับดอนเมืองโทเวนะ เห็นเมืองให้เห็นว่าเมืองเนี่ยมันมีคลัสเตอร์ใหม่คือเมืองกลุ่มนี้ที่เกิดขึ้นมาก็แถวน่าจะเป็นแถวปตทแหละ
อืม
ค่ะ
Energy Complex แถวกลุ่มนี้ที่มีออฟฟิศก็เป็นเหมือนกับ ซี บี ดี ย่อยๆมันเราเห็น ซี บี ดี ย่อยๆกระจาย ก็จะเกิด node รอบๆแล้วเมืองก็จะเริ่มพัฒนาเป็นจุดๆอันนี้ก็เป็นของทหารบกอันนี้ก็เป็นของดินแดนนี่ก็เป็นพวกที่อยู่อาศัยต่างๆก็เป็นแบบมันก็เห็นก้าวไปใกล้ไกลดีนะครับ นี่ของปตทอยู่นู้นนะ
แอดหมูฝนเปลี่ยนทิศขึ้นเหนือแล้วค่ะ
อะไรนะ
มีคุณผู้ชมแจ้งเข้ามาว่าฝนเปลี่ยนทิศ
อ้าวจริงดิ
ขึ้น เหนือแล้ว
อยู่ตรงนู้นค่ะ
นะอ้าวตายแล้วเนี่ยเมฆมาแล้วเนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้เราพูดผิดไปเนี่ย เดี๋ยวต้องอัปเดตหน่อยเอาปตทอยู่นู้นนะ
ค่ะ
อันนี้ครับผมว่าก็ค่อยๆแต่ว่าเออเมฆเยอะเหมือนกันก็ต้องระวังตัวนะเดี๋ยวเราอัปเดตสถานการณ์อีกทีนึงนะ ครับ อันนี้มันก็เรามีออฟฟิศสองที่อ่ะเดี๋ยวเราถึงบอกว่าทำไมถึงไม่รวมเป็นที่เดียว เรามีห้องผมก็แบ่งทำงานให้อยู่เยอะมีที่เหลือเยอะนะ แล้วก็จะได้ใช้พื้นที่ที่นู่นจะได้ปล่อยแต่ว่าทางนู้นเองก็มีคนอยู่หลายคนที่ทิ้งเสาชิงช้านะมันก็เป็นแนวคิดว่าเออเราควรจะย้ายไปอยู่นี่หมดไหมแล้วก็อยู่กับสภา แล้วก็ใช้ที่มีประโยชน์มากขึ้นที่นู่นก็ปล่อยให้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนเข้าไปใช้งานได้ แต่แต่ก็มีราชการบางคนก็ไม่อยากย้ายเพราะว่าบ้านอยู่แถวนู้น
อืม
อืม
โรงเรียนเดี๋ยวก็ค่อยใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงไปโอเค ไปเดี๋ยวผมไปส่งข้างล่างหิวข้าวแล้วนะ
ขอบพระคุณนะคะ
ไปโอเคก็ในห้อง
เชิญครับผมครับ
ให้ผมว่าเดี๋ยวคนต้องมาวางแผนว่าใช้พื้นที่มีประสิทธิภาพขึ้นได้ยังไงครับ ของที่พาเจ้าของห้องมาดูตัวแทนเจ้าของห้อง ตัวแทนเจ้าของตึก
คนทั้งหมดได้ดู
เออ
กว้างครับคุณผู้ชม
ระวัง
อ่า
ไม่ไป
นี่เป็นห้องที่แอดมินสิงห์สถิตอยู่ครับ
ที่การที่ มากี่โมงเนี่ยนะ
อ๋ออยู่ห้องนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะ เดี๋ยวลง
ครั้ง
เฮ้ยปิดห้องไว้
ครั้งแรกที่ได้เห็นห้องผู้ว่านะครับคุณผู้ชม
ไม่งั้นหรอก ก็นี่ก็ห้องของพวกเราไม่ใช่ห้องผม
โอ้ยครับ เอาละครับคุณผู้ชมก็
อ่าเรียบหน่อย
ก็เดี๋ยวเราจะ
เอาเดี๋ยวเราลากันก่อนนี้ดีไหมแล้วมาเดี๋ยวเรามาลา
อ่า
อ๋อไปลาน
พวกเรา โอเคครับเดี๋ยวก็จะไปตรวจโรงเรียนนะที่เราไปเมื่อกี้เรื่องยาเสพเรื่องบอกมาที่มาพี่มาแล้วกันอ่านี่ผู้พ้นนักวิ่งนะครับก็เป็นตัวแทนพวกเรามาดูการกิจการของกทมนะขอบคุณมากน้องก๊อฟนี่ชื่ออะไรนะอีกที
อ่า
หนุ่มครับ
หนุ่ม
แจ็คครับ
พี่แจ็คนะพวกเราเป็นตัวแทนก็ขอบคุณนะวันหลังวิ่งอีกนะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็วิ่งมาทำงานก็เรียบร้อยที่สมุดกี่กิโล
แปดกิโลพอดีเลยค่ะ
แปดกิโลเองอ่ะสบาย
โอ้สบายครับอาจารย์
เออครับเดี๋ยวก็เจอปัญหาเยอะแอดก็เกือบขาพลิก
ใช
เอาพวกเราตื่นแล้วทำงานนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวไปส่งแขกก่อนเดี๋ยวจะมาอาบน้ำเดี๋ยวเตรียมไปตรวจโรงเรียนกันเดี๋ยวอาจจะไลฟ์ตอนตรวจโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวดูทีนึง
่ อ่า อ่าได้ครับ
เฮ้ยแอบไปอาบที่ไหนอ่ะ
ก็นะจะห้องห้องไหนก็ได้ครับอาจารย์
โอเคครับเดี๋ยวมาห้องผมนะขอมาอาบก่อนเดี๋ยวผมอาบไม่ทันโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ได้ <laughs> ได้ และเดี๋ยวพบ